สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ กิ่งก็มีรถเข้าใหม่ราคา น่าจับต้องมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Yaris 1.5e นะคะ รถปี 2011 นั่นเอง ก็จะเป็นสเปคเกียร์ออโต้นะคะ สีขาว สีแท้สีเดิมจากทางโรงงานของเขาเลยนะคะ คันนี้ของเราเปิดขายอยู่เพียงแค่ 259,000 บาทเท่านั้นเอง จะบอกว่าระยะการใช้งานของคันนี้นะคะ น้อยมากๆเลย ใช้งานไปเพียงแค่ 109,000 โล รถโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาอย่างแน่นอน รายละเอียดตัวไฟยังสวยๆอยู่เลยนะคะ ไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ เหลี่ยมสันของตัวรถสวยงามคมชัดเจนนะคะ รุ่นนี้ก็มีสเกิร์ตติดมาให้ด้วยรอบคันเลย พร้อมใช้งานมากๆนะคะ เพียงราคา 259,000 บาทเท่านั้นเอง รถใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะได้ไปพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะ ที่ติดมา จากทางโรงงานเลยนะคะ โลโก้ของ Toyota อยู่ครบ ตัวแม็กก็จะเป็นขอบ 15 นะคะ ได้เป็นยาง ปี 2019 ด้วย จะบอกว่ารายละเอียดโครงสร้างนี่ถือว่าสวยเดิมมากๆนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย รถโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนสามารถเข้าศูนย์ตรวจสอบได้เลยนะคะ ที่ศูนย์ Toyota ทั่วประเทศไทย ตัวกระจกมองข้างเขาก็จะมาสีเดียวกับตัวรถ นะคะ กระจกทุกบานเนี่ยบานแท้บานเดิมไม่มีรอยเปลี่ยนนะคะ part โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลย กระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ คันนี้ก็จะได้ไปพร้อมกับ ด้านท้ายที่สวยงามนะคะ ไม่มีรอยชน แทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย ได้รถสภาพสวยๆไปใช้งานราคาจับต้องได้ คันนี้จัดไฟแนนซ์ยังได้ยอดเต็มอยู่นะคะ ลองติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์กันไปเลย ผ่อนเพียง 5,000 บาทนะคะ คันนี้ได้เป็นระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วย สเกิร์ตเนี่ยเขาจะติดมาให้รอบคันเลยนะคะ ถือว่าเอาไปไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ นี่สวยงามแบบนี้เลย ท่านไหนที่สนใจหรือกำลังมองหารถใช้งานนะคะ ติดต่อมาหากิ่งได้เลย รายละเอียดของตัวรถภายในนะคะ เนื่องจากว่ารถคันนี้ล็อกนะคะ ต้องขออภัยด้วยไม่ได้ถ่ายด้านในให้ดูนะคะ ด้านในก็จะได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ สีดำ ภายในของเขาก็จะคุมโทนด้วยสีดำเลย อยากจะบอกว่ารถราคาน่ารักน่ารักแบบนี้ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยสักเท่าไหร่นะคะ และเป็นตัวรถสีขาวด้วย หายากมากๆเลยนะคะ ถ้าท่านไหนที่สนใจคันนี้ยังว่างอยู่นะคะ รีบมาจับมาจองกันได้เลย ท่านไหนที่ต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ inbox มาสอบถามได้ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากได้รถ ราคาไม่แพงนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ ติดต่อมาหากิ่งได้เลย มีรถพร้อมส่งมอบให้กับพี่ๆแล้วนะคะ รถทุกคันเราดูแลรายละเอียดปรับสภาพให้หมดเลย ลูกค้าจะได้รถที่ พึงพอใจอย่างแน่นอนนะคะ ให้คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายมานะ คลิปนี้กิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ